คุยกันในช่วงแรกนี้เลยนะคะ กับครูไก่กนิษฐา รอดดำค่ะ ครูไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี้ข่าวสารเต็มตลาดไปหมดเลย แล้วก็แอบลุ้นนะคะ ครู หลุดไม่หลุดเพราะว่าระหว่างวันเนี่ยต่ำสุดเมื่อวานนี้ลงไป 1,302 จุดนะ ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะ
ใช่
1,300 จะอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่นะคะ แต่5ตัด13เรายังนะ <laughs> แต่ว่าพอปิดตลาด
ยังไม่โดนค่ะ
กลับขึ้นมาได้แล้วก็มายืนเหนือ 1,313 จุดที่เราคุยกันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้ภาพโดยรวมยังอุ่นใจได้ไหมเดี๋ยวถามเผื่อเลยดีกว่า เพราะไม่แน่ใจช่วงเปิดตลาดด้วย เดี๋ยวให้ครูดูให้ก่อนดีกว่า
โอเคค่ะก็ วันนี้เป็นแท่งปิดของ Time Frame ที่เป็น Time Frame Week นะคะพอมันเป็นแท่งปิดของ Time Frame ที่เป็น Time Frame Week เนี่ยถ้าเราดูในภาพของ Week เนี่ยเราก็จะเห็นว่า ขึ้นมานะคะในส่วนของตัว RSI เนี่ยขึ้นมาตอนนี้มองเป็นลักษณะของตัว wave ที่เป็น wave 3แล้วก็ยังมีพื้นที่เวลาดูในส่วนของต้นเทรนกลางเทรนหรือปลายเทรนเนี่ยครูก็จะมองว่าถ้า RSI อยู่โซน 30 อันเนี้ยจะเป็นต้นเทรนกลางเทรนก็คือโซน 50 นะคะ แล้วก็ปลายเทรนเนี่ยก็คือโซน 70 ใน Time Frame Month ซึ่ง ใน Time Frame Month ของเดือนนี้นะคะ ก็ยังคงเห็นเป็นลักษณะของกลางเทรนนะคะ ลักษณะกลางเทรนแบบนี้เราก็ยังคงมองว่ามีโอกาสนะคะที่จะขึ้นต่อได้นะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปโซนที่เป็นโซน 70และภาพใน Time Frame ที่เป็น Time Frame Month เนี่ย Candlestick นะคะ หรือว่าภาพของตัว Candlestick เนี่ยยังไม่เสียใน Time Frame ที่เป็น Time Frame Month ส่วน Time Frame Week นะคะ Time Frame Week เนี่ยก็ยังคงมองเป็นลักษณะของการทำ1 2 แล้วก็1 2 นะคะ เป็นลักษณะของตัว wave ซ้อน wave อยู่นะคะ ใน Time Frame Day เนี่ยก็ยังคงเป็นลักษณะของตัว Sideway Up ขึ้นไปนะคะ โดย Sideway Up ของเขาในกรอบนี้นะคะ สิ่งที่เราเห็นคือ จะเห็นภาพนะคะในกรอบที่เป็น ยก high ยก low ตลอดทางนะคะ high ก็ยกขึ้น low ก็ยกขึ้น แล้วก็ทำเป็นลักษณะ Channel ขึ้นไปนะคะ เมื่อดู ใน Time Frame ที่เป็น Time Frame Day แล้วก็ดูแนวที่เป็นแนวเบรกนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ แนวใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ 1,323 นะคะ ถ้าเบรก 1,323 ขึ้นไปได้ เราก็จะไปมองที่ 1,345 ค่ะ แล้วก็ยังไม่โดน Trailing Stop นะคะสำหรับภาพของ Time Frame ที่เป็น Time Frame Daily Chart ใน SET Index ค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่รอลุ้นใหม่ต้องรอขยับขึ้นไปอีกประมาณสัก 10 จุดนะคะครู
ถูกต้องค่ะ ก็คือตรงตำแหน่งของ 1,323 ค่ะ
ส่วนใครที่ซื้อเมื่อวันที่เบรก 1,313 ก็ยังต้องถือต่อเพราะว่ายังไม่ได้เกิด การ cross ลงมาให้เรา
Trailing stop
stop loss นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ตัวของ SET Index นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวคุณผู้ชมจำวิธีการที่ครูอธิบายเนี่ยไปดูในหุ้นรายตัวได้นะคะ เราใช้หลักการเดียวกันนะ แต่ว่าเวลาที่ขึ้นมาแบบนี้แล้ว สัปดาห์ที่แล้วบอกคุณผู้ชมทำการบ้าน SET 50 SET 100คุณผู้ชมทำอย่าง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสัญญาณที่เกิดขึ้นใน SET 50 SET 100เป็นยังไงบ้างนะคะ ครูสัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้ก็เหมือนกันนะคะในภาพของ Time Frame Daily Chart เนี่ยจะเป็น Sideway Up แล้วก็ขึ้นไปหาแนว Fibo 161.8 นะคะโดย ย่อลงมานะคะ ไม่โดน Trailing Stop แล้วก็แนวที่เป็นแนวเบรกถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่ 861.8 นะคะถ้าเบรกขึ้นไปได้เราก็จะไปมองที่897 นะคะอันนี้สำหรับภาพของตัว SET 50 ก็ยังคงเป็นเทรนหลักที่เป็นเทรนขาขึ้นอยู่ค่ะ
700ละค่ะ
เซ็ตร้อยเนี่ยก็จะใกล้เคียงนะคะแต่เซ็ตร้อยเนี่ยราคาปิดเขาไปปิดที่แนว Fibo 127.2 นะคะแต่ขึ้นไปหาแนว Fibo ที่ 161.8 แนวเบรกจะอยู่ที่ 1,847 นะคะถ้าเบรกขึ้นไปเนี่ยเราก็จะไปมองที่ 261.8 จะอยู่ที่ 1,944 ค่ะ
ค่ะ ครูเป็นไปได้ไหมคะ เวลาที่เขาย่อเนื่องจากเขาย่อน้อยอย่างที่เราคุยกันน่ะ มันก็เลยทำให้เขาอาจจะต้องมีการพักบ่อยๆหน่อย
อันนี้เป็นไปได้นะคะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นถ้ากรณีเป็นลักษณะของ X10 นะคะตอนนี้เรามองเป็นการขึ้นไปในส่วนของตัว wave 3กรณีที่เป็น X10 เนี่ยก็คือจะเป็นกรณีที่ wave 3เนี่ยทำ1 2 1 2ซ้ำกันหลายรอบนะคะพอเวลาขึ้นในส่วนของตัว3ที่เป็น3ใหญ่เนี่ยเขาจะขึ้นที่ค่อนข้างจะแรงนะคะแต่ช่วงของการ sideway 1 2 1 2เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการ sideway ที่บ่อยนิดนึงนะคะอยู่ประมาณ 3-4 ครั้งนะคะแล้วพอขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave 3ที่เป็น wave 3ใหญ่เนี่ยเขาก็จะเป็นการขึ้นที่ค่อนข้างแรงแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ที่ถามย้ำๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นลูกศิษย์ครูหรือว่าเข้าตามหน้าเทรดครูเนี่ยเนื่องจากตอนนี้มันเป็นเวฟ3เราก็จะ ใส่ในหุ้นที่มันเข้าหน้าเทรดเนี่ยเต็มที่ เพราะมันอยู่ในเวฟ3แต่ว่าหลายคนก็จะบอกว่าโหจะใส่เต็มที่ได้ไงในเมื่อบรรยากาศภาพรวมมันดูไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีกำลังซื้อไม่ดีทุกอย่างดูไม่ดีหมดเลยมันรบกวนจิตใจไหมคะครู
จริงๆรบกวนจิตใจไหมอย่างบางคนเนี่ยเขาเห็นพอร์ตที่เป็นสีแดงแล้วเขาอาจจะรู้สึกหวั่นไหวหรืออะไรพวกนี้นะคะแต่ถ้า เราคิดอีกมุมนึงนะคะถ้าสมมุติมันไม่ขึ้นไปอย่างที่เราคาดหวังเนี่ยอีกมุมนึงเราก็จะโดนในส่วนของตัว stop loss ออกไปนะคะหรือโดน trailing stop ออกไปอันเนี้ยก็คือจะเป็น ตัวป้องกันในเรื่องของตัวความเสี่ยงให้กับพวกเราไว้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วค่ะ
ค่ะตอนจะเรียนกับครูนะคะคุณผู้ชมท่องไว้อย่างหนึ่งเข้าหน้าเทรดซื้อ เพราะบางทีพอเรากลัวเราจะไม่กล้ากดซื้อนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันเป็นไปตามแผนเราก็ทำไปตามแผนด้วยนะคะ งั้นเรา ถ้าโฟกัสกันที่ตัวหุ้นใหญ่ใน SET 50 SET 100เดี๋ยวคุณผู้ชมดูตามนี้แล้วกันนะคะ ขออนุญาตข้ามในส่วนของ SET กับ mai เพราะว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่เรายังไม่ต้องทำการบ้าน ของเขานะคะ
ใช่
ดูในทองคำก่อนเลยค่ะครู ในมุมครูมาดูกันสิ
ภาพของตัวทองคำนะคะ ถ้าเราดูใน time frame ที่เป็น time frame month นะคะ เราก็จะเห็นว่าทองคำเนี่ยใน time frame month เนี่ยเขาก็จะย่อลงมานะคะ ตอนนี้ RSI สูงสุดเป็น wave 3นะคะใน time frame month แล้วก็ใน time frame ที่เป็น time frame week เนี่ยมีการย่อลงมานะคะ มองเป็นลักษณะของการลงไปทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 4นะคะ ซึ่งกรณีที่เป็น 1 2 นะคะ อย่าง อันนี้ขอย้อนกลับไปเซตนิดนึงนะคะ ที่ครูนับเป็น 1 2 1 2 ในเซตนะคะ พอเราเห็นจากภาพของตัวทองคำเนี่ย พอเวลามันขึ้น 3 มันก็จะขึ้นค่อนข้างแรงนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเวลาเรานับ wave ที่เป็น 1 2 1 2 ให้เห็นในภาพทองคำนะคะอ่ะถัดมาสู่ทองคำใน time frame week เนี่ย การลงทำ wave 2นะคะ เป็นรูปแบบที่เป็น simple นะคะ ส่วนมาก wave 4นะคะใน time frame ที่เป็น time frame month เลยนะคะ สีน้ำเงินเนี่ย เราก็จะมองเป็นลักษณะของการทำในรูปแบบของ complex ก็คือเป็นการ sideway ออกข้าง ที่ค่อนข้างนานนะคะ ภาพของตัวทองคำตอนนี้ก็เลยมองว่า ใน time frame week เนี่ยย่อลงมาเพื่อที่จะทำ wave 4แล้วก็จะเป็นลักษณะของการ sideway ซึ่งเรายังไม่เห็นกรอบด้านล่างนะคะว่าเขาจะย่อลงไปสุดที่เท่าไหร่นะคะ พอเรามาดูใน time frame day เราก็จะเห็นลักษณะของการทำ ABC ลงมานะคะ แล้วก็ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยก็มีลักษณะของการทำในส่วนของตัว ABC นะคะ แล้วก็ technical rebound ขึ้นไปเนี่ยชุดนี้ขึ้นไปหา แนว Fibo 61.8 นะคะ แล้วก็ไป cluster กับ EMA 200 นะคะ กรอบนี้ก็ยังคงเป็นกรอบ sideway ในภาพของ time frame ที่เป็น time frame 1 ชั่วโมง พอเป็นอย่างนั้น ลักษณะของการ trading นะคะ ใน time frame ที่เป็น time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย สิ่งที่เราเห็นนะคะ เราก็จะเห็นเงื่อนไขของฝั่งขาขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นสองข้อครึ่งนะคะ ก็คือRSI
ค่ะ
จบ cycle เกิด bullish div ขึ้นไปทำ1แล้วก็ตอนนี้เราก็จะเห็นเป็นลักษณะของ จบ cycle แล้วก็ขึ้นไปทำในส่วนของตัว1นะคะ
อืม
1อาจจะมีการย่อ2ลงมาอีกชุดหนึ่งก็คือ1 2 3ลบขาเป็น1ย่อ2หรือถ้าหลุด low เราก็จะมองเป็นการลงไปทำภาพของตัว wave ที่เป็น wave C อีกทีหนึ่งแล้วไปรวบขาเป็น wave 4ใหญ่ตอนนี้สำหรับครูนะคะ ครูจะรอให้ time frame day เนี่ยลงไปทำในส่วนของตัว wave 4ให้จบก่อนแล้ว เปลี่ยนกลยุทธ์ในการเทรดเป็นลักษณะของการเทรดในลักษณะที่เป็น swing trade ใน time frame 1ชั่วโมงแทนค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นในส่วนของทองคำนะคะ มาดูที่คำถามที่คุณผู้ชมส่งการบ้านครูมาวันนี้เลือกตัวนี้เลยเพราะว่ามันน่าสนใจมากส่งการบ้านมาเป็นหุ้นบ้านปูค่ะครู
ตัวบ้านปูนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพใน time frame ที่เป็น time frame month กันก่อนนะคะบ้านปูเนี่ยจบ cycle ใน time frame month เกิด bullish div นะคะแล้วก็ time frame week เนี่ยทำ1 2นะคะแล้วใน time frame ที่เป็น time frame day นะคะ ตอนนี้ใกล้ที่จะ break หัว wave 1นะคะโดยมีแนวที่เป็นแนว break หัว wave 1จะอยู่ที่5บาท15สตางค์นะคะถ้าเบรก5บาท15สตางค์ขึ้นไปได้เราก็จะมองเป็นลักษณะของการขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 3นะคะ โดย ถ้าเราเห็นภาพนี้เราจะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยเขาบวกขึ้นมาแรงนะคะพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยจุดที่เป็นจุด stop loss นะคะถ้าเราใช้เป็นลักษณะของ low ก่อนหน้าเราก็จะไม่เห็นอาจจะต้องใช้เป็น stop loss ในรูปแบบของตัวเปอร์เซ็นต์นะคะเปอร์เซ็นต์ change แล้วก็ โดยมีเป้าหมายนะคะที่แนว Fibo 161.8 ก็คือ 5.7 นะคะพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะคำนวณในเรื่องของตัว risk reward ratio ได้แล้วสำหรับบ้านปูแต่ต้องรอให้เบรก5บาท15สตางค์ให้ได้ก่อนถึงจะ เป็นจุดในการที่จะเข้าซื้อได้นะคะแต่ถ้ายังเบรกไม่ได้ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะคะสำหรับบ้านปูค่ะ
ค่ะไม่ต้องเสียดายที่เมื่อวานนี้เขาขึ้นมาแล้วบอกว่าโหลูกนี้ซื้อตั้งแต่เมื่อวาน ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อเลย
ใช่ค่ะ
จนกว่าจะเบรก5.15 บาทนะคะแล้วก็พอขึ้นไปถ้าสมมุตินะมันเบรกหัว wave 1เข้าหน้าเทรดทุกอย่างตามที่ครูบอกแล้วจุด stop loss ก็ไม่ใช่จุด low ก่อนหน้าเพราะหาไม่ได้จะมา stop loss ที่2ก็จะไม่ไหว ก็อาจจะต้องมีการใช้เทคนิคที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
นี้ตรวจการบ้านให้แล้ววิธีการที่ครูบอกในบ้านปูเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปใช้กับหุ้นที่คุณผู้ชมสนใจแล้วก็ทำการบ้านไว้ล่วงหน้าด้วยย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าเราคิดว่าตอนนี้เป็นเวฟ3อย่างที่ครูบอกอย่างที่เรานับเวฟกันไปคุณผู้ชมก็ทำการบ้านเพิ่มเติมแล้วกันในหุ้นทั้งใน SET 50 แล้วก็ SET 100นะคะวันนี้ขอบคุณครูมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ